สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของแม่เฒ่านะครับในงวดก่อนเราให้สิบสี่เลยออกสิบห้านะครับในงวดนี้เราฝันดีนะพี่น้องฝันเห็นน้องสาวที่เสียชีวิตไปมาหานะครับเป็นเลขตัวใดเฮาลองไปติดตามในทางความฝันของแม่เฒ่ากันเลยครับสวัสดีครับแม่เฒ่าครับ
จ้า
โอ้ยสวัสดีปีใหม่คุณยายคุณยาย
อันใดอ่ะ
ร่างกายแข็งแรงเนาะ งวดก่อนคุณยายก็ให้หนึ่งหนึ่งสามเด้อนะครับกับสี่หนึ่งมันออกหาหนึ่งนะครับ ยายว่าอันเขาเอาลูกเสหลัง บัดคนกลางคนแล้วยายว่าสี่หนึ่ง มันมันออกหาหนึ่งเนาะก็เสียดายนะครับงวดนี้ก็ว่าตามแนวทางของแม่เฒ่าให้ไหมนะครับ คุณยายว่าฝันแล้วนะครับ โดนโดนก็มันจะจำได้นี่แหละนะครับก็เลยมาตามให้นะครับ เอาอีแม่ ฝันยังไงล่ะเมื่อคืนบอกสู้ลูกหลานฟังเนี่ย
โอ้เมื่อคืนนี่ยายฝัน กับ น้องผู้ตายไปแล้วนะ ว่าพากันไป ทำวัดอยู่วัดเมื่อคืน
อืมไปทำวัดบ่
อืม บ่มีผู้ใหญ่ที่มีแต่น้องกับอ้ายไปทำวัดอยู่วัดพุ่น
อืม พาไปสวดมนต์ทำวัดเนาะ ไปสวดมนต์ทำวัดเนาะ
เออ
แต่เฮ็ดหยังต่อยายบัดน่ะ
มันก็บ่มีแนวต่อว่าเฮ็ดแล้วก็พากันกลับมาเรือนเจ้าของนี่ล่ะ
อืม ครับมีการไปสวดมนต์แล้วก็กลับมาเฮียนของบ่ ไปสวดมนต์มาแล้วไปไสต่อ
มาเรือนเจ้าของ
เฮียนใดเฮียนหลังนี้หรือเฮียน
หลังนี้แล้วมันเป็นเรือนสมัยเก่ามันมีซ่านออกไปทางนอก
เฮียนสมัยเก่าเล่นบ่
เออ
อืมมีหนองซ่าน
มีซ่านออกไป แล้วก็เพิ่นก็สิเมียเด้บัดนี้เพิ่นก็สิเมียเพิ่นก็ถือเอาถุงปลาเพิ่นเมียเอาถุงปลาข่อยจะใส่นาบี ข่อยว่าเห็นน้ำเจ้าแล้วเจ้าไว้ใส่ว่าซั่นข่อยสิฟ้าวเมียก่อนว่าซั่นก็เพิ่นกดปวดเหี่ยว
อืม
ปวดเหี่ยวก็เหี่ยวโลดเหี่ยวบ่ได้ดอกมันมีแต่ปูนอ่า
เออเออ
เท่านั้นล่ะ
อืมฝัน
ก็ครับไป สวดมนต์
ปลาเป็นปลายังไงได้มา ได้ปลาหยัง ได้ฝันปลาหยัง
แจ้งสิแม่นปลาสิแม่นปลาดุกก็ดอก
อืม ในฝันน่ะนะเป็นยานเป็นปลาดุก
เออ
ปลาเป็นปลาตายได้
มันสิแม่นปลาเป็ดอยู่ตะรวย
มันดิ้นได้เด้
เห็นว่ามีถุงปลา
อืม
พากันเสียปลาเป็ดมากกว่าเป็นของกูกับว่าเสียว่า เลยถามหาปลาเจ้าของ
ทำบ่มี
เลยบ่มี
นี่จะปลายายบิง
อืม
โอ้ยายบิงหรือปลาเนาะ
ก็ก็ถือเอาปลาไปไปอ่ะ
เออ อืม คุณยายกับตีบ้างได้หลัง
ว่า พากันไปสวดมนต์สองเท่า
เออ
ก็กลับมาย่ำ เจ้าก็สิตีไว้ตั้งแต่เลี้ยวกูก็จะกลับตี
เออจักแค่ตีองตีแต่ยาย เออฝันว่าได้ปลาเนาะ ปลามันก็สิ แต่ปลาดุกก็สิเป็นแปดแล้วเนาะ เจ็ดแปด ห้าแปดมันนั่นตัว
ก็จะได้ละ
เออแต่
สิบแปดนะ
อายุแม่ปิงอะฮะแปดสิบห้าเด้ย
นะ
อายุแม่ปิงกับแปดสิบห้าพอดีคือกัน ไปถามแล้วหั่นน่ะ เพิ่นตายน่ะอยู่ข้างโลงห้าสิบแปดปี แต่ว่าให้อัน ข้างโลงน่ะมัน แปดสิบห้า
ภาษาที่ที่สุด
ไปถามแล้วหั่นเนี่ย อืม
เท่าไหร่อ่ะ
อันแปดสิบห้าแล้วยายอายุยายปิงอ่ะ อายุ ยายปิง อายุ ครับไม่ใช่ อืม อายุยายปิงนี่แปดสิบ ห้าปีเด้อนะครับ แปดเออมันแปดสิบห้าปีนะครับ ส่วนยายอายุเท่าไหร่ยายเท่าน่ะ
เก้าสิบ
ยายเท่าเก้าสิบโอ้ออกแล้วตัวนี้เนาะ อายุไม่เท่าเนี่ยเก้าสิบอืมออกไปว่าหันก็สิเหลืออายุแม่ปิงตัวท่านออกวันเนี่ย อืม วันนี้ปลาเขาก็ตีเจ็ดแปดเนาะยายเนาะ จับปลาเจ็ดแปด กับแปดห้าในหลายมีสองอันในหลายจับปลา อืม ปลาเป็นปลาดุกดุกก็สิมีแปดเนาะปลาบ่มีเจ็ดเนาะ อืม อายุแม่เท่า อายุแม่เท่านี่ เก้าสิบปี แต่ว่าออกไปแล้วเนาะยายเนาะก็บ่แน่อาจออกอีกได้คือเก่า ตัวเน้นก็สิเน้นนี่ละอายุแม่ปิงนี่ล่ะ
ฝันสักนี่
อืม กับได้ปลานี่ล่ะเจ็ดแปดนี่ล่ะคือว่า เอาสัตว์บ่ยาย เอาสิแล้วเนาะ
เออ
<laughs> ไว้จักแนวตีเนาะ เอานะครับพอดีนะครับหมอรวยก็สัมภาษณ์ยายแล้วนะครับ คุณยายก็ว่า ไปสองคนพระเจ้าก็สิตีจังไดเนาะแต่ว่าในเมื่อแม่ปิงนี่ได้ปลามาเด้อนะครับเป็นปลาดุก หมอรวยก็ตีเจ็ดแปดห้าแปดก็พอดีอายุแม่ปิงไปถามลูกสาวเพิ่นมาแล้วมันบอกว่าแปดสิบห้าปีตอนเสียชีวิตนะครับ ข้างโลกนี่แปดสิบห้าแต่ว่าตายอีหลีนี่แปดสิบสี่นะครับ แต่ว่าเฮาก็เอาอยู่ข้างโลกเนาะอายุแม่ปิงนี่แปดสิบห้าปีนะครับ อายุแม่เท่าเก้าสิบปีออกไปแล้วนะครับกับว่าแน่อาจจะออกอีกก็ได้แต่ว่าก็เฉลี่ยอายุแม่ปิงแปดสิบห้าปีนะครับก็เป็นแนวทางของแม่เท่าในงวดนี้เด้อนะครับโดนๆคุณย่าจะฝันได้เจระเทีย งวดนี้ฝันจำได้เมื่อคืนนะครับเกือบมาถาม คุณย่าว่าซื้อเลยนะครับ ห้าแปดแปดห้านี่แหละเพิ่นว่านะครับอายุแม่ปิงหรือสิเป็นเจ็ดแปดก็ได้เด้อนะครับในงวดนี้ก็อย่าพลาดแนวทางของแม่เฒ่าเด้อนะครับในงวดนี้คนฝันแม่นนะครับงวดก่อนนี่เสียดายฝันในสี่หนึ่งนะครับหนึ่งสี่ออกห้าหนึ่งนะครับงวดนี้เพิ่นก็ฝันแล้วนะครับฝันเกี่ยวกับน้องสาวเพิ่นนะครับที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ อายุแม่ปิงนี่แปดสิบห้าปี เพิ่นได้ปลาดุกใส่ถุงมาเนาะก็เลยตีว่าเจ็ดแปดนะครับก็ตามนี้นะคุณยายเนาะ อืม โดนๆต้องฝันจำได้นะยายเนาะ
ฝันจำได้ แล้วพากันไปสวดมนต์
อืม
อ้ายกับน้อง
สวดมนต์เนาะ อืม เออ ฝันว่าได้สวดมนต์เนาะก็เลยสิ เอาเอาอย่าหอยมาไม่ได้มาวะ เออ วันนี้ก็ถามยายหลายเที่ยด้วยครับยายหัวใจฝันนี่แหละฝันว่าจะจำได้นะยายเนาะ สมมือก็จำไม่ได้เลยแต่ยาย
แล้วจำได้เมื่อคืนนี่
อันนี้เนาะ
ฝันเมื่อคืนนี่
อืม
แล้วก็ไปสวดมนต์สองคน
อืม หนาววะล่ะยาย หนาววะ
หนาว
หนาวเนาะนั่งพิงแดดแล้วเนาะยายเนาะ
สีแดดหนาว
เออหนาว ลมลมมือเนี่ย หนาวครับ ก็จะมีนี่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับแต่ความฝันคุณยายแหละมาแบ่งปัน ถ้าเกิดฝันจำได้ซ้ำนี่เนาะฝันในน้องสาว ตายไปแล้วเสียชีวิตไปแล้วนี่แหละอืม มันลมหนาวพี่น้องว่ามันพัดวิ่ โอ้ ว่าออกจากว่าอยากออกเฮียนมาได้มันหนาวอะไร อืม บ้านเลขที่วัดนี่จำไว้เด้อนะครับ บ้านเลขที่วัดนี่บ้านเลขที่วัดมันเลยจำว่าได้ แต่ว่ารู้ตัวว่าญาติไปสวดมนต์ อืม แต่ว่าผู้ตายนี่แปดสิบห้าปีนะครับ ผู้แม่ปิงนี่อายุแม่เฒ่านี่เก้าสิบปีออกไปแล้วนะครับ ก็คงจะเหลือแปดสิบห้าของแม่ ปิงนี่แหละนะครับที่ท่านได้ออก แต่ว่าได้ปลาดุกมานำก็จะเป็นเจ็ดแปดนะครับมาเลยตีให้เจ็ดแปดห้าแปดก็ มาตรงกับอายุแม่ปิงพอดีนะครับก็คงจะเป็นโชคเป็นชัย นะครับคงสิเขาอยู่ดอกงวดนี้เนาะเพราะว่าคุณยายฝันดีแล้วให้เนาะ อ้าวก็ให้โชคให้หมานนำแม่เฒ่าเด้อนะครับในวันนี้ อืม ฝันเห็นน้องสาวนะครับ ไปสวดมนต์กับน้องสาวอยู่วัดสองคนนะครับไอ้กับน้อง ไปสวดมนต์แล้วกลับมาบ้านแต่ว่าบ่รู้ว่าบ้านหลังไหนนะครับเป็นบ้านหลังเก่านะครับบ้านหลังเก่าห่วย บ้านหลังเก่าบ่เก่าศูนย์นะเด้
จักแล้ว
ว้าย ลืมขึ้นพ่อเลยบ้านหลังเก่าพี่น้อง อย่าลืมเก้าศูนย์เด้อนะครับบ้านหลังเก่าเก้าศูนย์ก็เป็นไปได้กันเด้อเนี่ย โอ้ยวงอยู่ดอกวะเนี่ย คิดว่าสิบ่วงสิได้วงอะไรยายคิดพ่อ อืมเราว่าเป็นบ้านหลังเก่าไหม บ้านหลังเก่าก็อายุย่าเก้าศูนย์ไหม เออว่าแม่นดีแต่เหงือ นะครับ โอ้ยลืมคุณพ่อว่าย้ายไปบ้านหลังเก่ามีพี่น้องซ่านพร้อม บ้านหลังเก่าก็เลขเก้าเก้าศูนย์ตัวเนาะครับเนาะ ก็เป็นไปได้ทั้งสามหางนี่แหละแปดห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์เด้อนะครับในวันนี้ ก็เป็นฝัน แรกของคุณยายในวันนี้แหละที่ฝันจำได้นะครับก็ถามสมือก็จำได้จักเทีย อายุแม่ปิงนี่ก็ แปดสิบห้าปีตอนเสียชีวิตเพิ่นได้ปลาก็เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับเสื้อนฝัน ไปสวดมนต์กันมามาบ้านหลังเก่าหนึ่งกับเก้าศูนย์แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับอย่าพลาดเด้อเอาเลขสามตัวซื้อวัตถุตัวพี่น้องถือแท้ <laughs> ไอ้ว่าถือกันแล้วไปเนาะ <laughs> อันนี้เราถูฟังนะครับ เป็นแนวทางสิดอกนะครับเพิ่นให้มาจากไหนมาเลยก็โลกของสันละนะครับก็เว้าโม่หัวมวนกันให้มักกันจังซื้อนะครับ มามักกับพานเนาะ แต่ว่าตัวเลขเพิ่นให้ชัดเจนแปดห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ก็ให้โชคให้มัน นำไปเท่าในวันนี้เด้อนะครับขอบคุณยายหลายที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี เด้อนะครับให้ พี่น้อง เอฟ ซี ชมมันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์หมารวยในเด้อนะครับว่าติดตามมื้อนี้มื้อหน้าไว้ตัวเด็ดมากบ่เห็นนำเด้นะครับ ให้ตามไว้ก็สิบ่พลาดจักคลิปเนาะคลิปใดคลิปใดเด็ดๆก็สิบ่พลาดกัน นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ